สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai ครับ และสวัสดีเป็นพิเศษสำหรับตัวแทนขายอสังหาริมทรัพย์ระดับ Luxury ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษที่เราจะมาปฏิวัติการทำงานของทุกคนให้ล้ำหน้าไปอีกขั้นนะครับ ในตลาดอสังหาระดับ Luxury นั้นมีการแข่งขันสูงครับ และลูกค้าของเรามีความคาดหวังที่เหนือกว่า การสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่โดดเด่น และการบริการที่ไร้ที่ติ รวมถึงการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพคือหัวใจสำคัญใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกเกี่ยวกับการใช้ AI อัจฉริยะ อย่างเช่น Gemini ChatGPT หรือแม้กระทั่ง Notebook LM ครับ ที่จะมาเป็นผู้ช่วยมือขวาและยกระดับการทำงานของเราให้เป็นมืออาชีพ และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะนำ AI มาปรับใช้กับงานขายของเราได้อย่างไรกันบ้าง และสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ AI มาก่อน ในช่อง NewVeerachai ก็จะมีคลิป AI 101 นะครับ ซึ่งเป็น Open Class เป็นคอร์สฟรีนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 8 ตอน ใช้เวลาเรียนประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองศึกษาพื้นฐาน AI ต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็เรียนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ก่อนอื่นมาเริ่มต้นที่หัวข้อสนุกๆกันก่อนครับ คือ AI Designer เปลี่ยนห้องโล่งให้เป็นห้อง Luxury ด้วยปลายนิ้วกันครับ จากตัวอย่างจะเห็นว่าภาพซ้ายมือเป็นภาพคอนโดเปล่านะครับ ที่คอนโดระดับ Luxury บางประเภทก็จะเป็นห้องเปล่าแบบนี้นะครับ ในงานขายเราสามารถช่วยให้ลูกค้าเห็นภาพได้ว่า หลังจากที่ตกแต่งตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการแล้ว ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า AI จะมาช่วยเรายังไงได้บ้างสำหรับเรื่องนี้เราจะใช้ AI ที่ชื่อว่า ChatGPT มาช่วยเรากันนะครับ จากภาพตัวอย่างนะครับ ผมมีภาพคอนโดห้องเปล่า เป็นวิวริมทะเลพัทยาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ AI ช่วยตกแต่งในสไตล์ Japandi หรือ Japan บวกกับสแกนดิเนเวียนออกมานะครับว่าหน้าตาคอนโดจะเป็นยังไง เผื่อลูกค้าชอบสไตล์นี้เขาจะได้เห็นภาพ เผื่อจะได้เห็นคุณค่าของทรัพย์ที่เรากำลังจะขายได้มากขึ้นด้วยนะครับ วิธีการก็คือเราก็อัปโหลดไฟล์เข้าไปที่ ChatGPT จากนั้นก็พิมพ์ prompt ที่เราต้องการครับ ตัวอย่างผมจะพิมพ์ว่าช่วยตกแต่งคอนโดในภาพเฟอร์นิเจอร์หรูหราสไตล์ Japandi ให้หน่อย จากนั้นก็กด Submit ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง โดยปกติแล้ว ChatGPT จะสร้างให้ 1 ภาพนะครับ แต่บางครั้งเขาต้องการ feedback จากเราเขาก็จะสร้างให้ 2 ภาพ เพื่อให้เราเลือกภาพที่เราชอบมากที่สุด โดยเขาจะนำข้อมูลตรงนี้ไปปรับปรุง AI ในเวอร์ชันถัดไปนั่นเองครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ ประมาณ 1-2 นาทีได้ในบางครั้งนะครับ อย่างรอบนี้ก็ได้ออกมา 2 ภาพแบบนี้นะครับ ทั้งภาพซ้ายและภาพขวาก็เป็นสไตล์ Japandi ทั้งคู่นะครับ ก็จะค่อนข้างมินิมอลและตอบโจทย์กับเทรนด์ในยุคปัจจุบันอยู่นะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกตรงมุมขวาที่มีลูกศรทิ่มลงแบบนี้เพื่อดาวน์โหลด แล้วนำไปส่งให้ลูกค้าดูเป็นไอเดียสำหรับทรัพย์ที่เราต้องการจะขายได้เลยนะครับ หรือต่อมานะครับ ผมอาจจะพิมพ์ prompt เพิ่มเติมไปว่า ช่วยตกแต่งเป็นอีกแบบให้เป็นโฮมออฟฟิศสไตล์โมเดิร์นโดยอยากให้มีมุมประชุมออนไลน์ด้วย จากนั้นก็กด Submit ไปได้เลยครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เป็นโฮมออฟฟิศสไตล์โมเดิร์นเลยครับ โดยอยากให้มีมุมประชุมออนไลน์ด้วย เดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่ๆกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีประมาณหนึ่งนะครับ โดยเราสามารถส่งทั้ง 2 รูปนะครับ ให้ลูกค้าดูเป็นไอเดียได้ว่า ถ้าเราตกแต่งแบบนี้ เราจะได้โทนประมาณไหนของห้องที่เราเลือกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันครับ หัวข้อต่อมาคือการสร้างสรรค์เนื้อหาการตลาดต่างๆ ในยุคนี้การทำการตลาดออนไลน์ก็ถือเป็นหัวใจสำคัญในการขายสินค้าและบริการต่างๆนะครับ เราก็สามารถประยุกต์ใช้ AI มาใช้กับเรื่องนี้ได้อย่างดีเหมือนกันครับ โดยเรื่องที่ 1 คือการเขียนคำโฆษณาและรายละเอียดของทรัพย์สิน จากตัวอย่างนะครับก็คือจะให้ AI เข้ามาช่วยเขียนคำบรรยายอสังหาริมทรัพย์หรู ประเภทคอนโดเพนท์เฮาส์หรือบ้านเดี่ยวพูลวิลล่า 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ตามด้วยขนาด ตามด้วยย่านแล้วก็สไตล์นะครับ โดยเน้นจุดเด่นต่างๆ เดี๋ยวผมลองเขียนขึ้นมาดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นประเภทว่าคอนโดประเภทคอนโดเพนท์เฮาส์3ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ขนาด 250 ตารางเมตร ย่านถนนวิทยุ สไตล์คลาสสิก elegant โดยเน้นจุดเด่นเรื่องวัสดุตกแต่งนะครับที่นำเข้าจากอิตาลี มีความเป็นส่วนตัวสูง และมีเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะหรือ smart home ให้น่าดึงดูดใจสำหรับลูกค้ากลุ่ม HNWI นะครับ หรือ High Net Worth Individual นั่นเอง สำหรับเรื่องนี้เราจะใช้ ChatGPT หรือ Gemini กันนะครับ จากตัวอย่างเดี๋ยวผมขอลองใช้ Gemini แล้วกันครับ ผมก็เปิด Gemini ขึ้นมา แล้วก็นำ prompt ที่ได้เมื่อสักครู่นี้มา พิมพ์ลงในช่อง prompt แล้วก็กด Enter ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์ไปด้วยกันครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ โอ้ เขียนได้สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ที่สุดแห่งเอกสิทธิ์ ณ เพนท์เฮาส์หรูใจกลางถนนวิทยุ สุนทรียภาพแห่งการอยู่อาศัยสไตล์คลาสสิก elegant ดื่มด่ำกับประสบการณ์ใช้ชีวิตเหนือระดับณเพนท์เฮาส์สุดหรู บนทำเลศักยภาพสูงสุดใจกลางถนนวิทยุ ที่ซึ่งความสง่างามแบบคลาสสิก และความเป็นส่วนตัวสูงมาบรรจบกันอย่างลงตัว โครงการที่รังสรรค์ขึ้นเพื่อตอบโจทย์ชีวิตอันสมบูรณ์แบบของบุคคลผู้ทรงเกียรติเช่นคุณ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ ตามที่เราให้ brief ไว้นะครับ ทั้งเรื่องของหัวข้อความโอ่อ่าพื้นที่ใช้สอยนะครับ ความเป็นส่วนตัว มี private lift access มีเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะ แล้วก็ทำเลอันทรงคุณค่า ก็ถือว่าฝีมือใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างถัดไปในเรื่องนี้กันครับ ตัวอย่างต่อมานะครับคือการสร้างสคริปต์วิดีโอของคลิปสั้น โดยผมจะบอกว่าให้ช่วยร่างสคริปต์วิดีโอ House Tour ความยาว 2 นาทีสำหรับบ้านหรูสไตล์อะไรก็ว่าไปนะครับ ราคาเท่าไหร่ โดยเน้นการนำเสนอ 3-5 จุดเด่นหลักครับ ตรงจุดที่เป็นสีแดงเพื่อนๆก็สามารถนำไปเปลี่ยนเป็น prompt หรือตามรายละเอียดของทรัพย์สินที่เพื่อนๆต้องการขายได้เองนะครับ จากตัวอย่างผมอาจจะปรับว่าเป็นบ้านหรูสไตล์ Contemporary Japanese ราคา 95 ล้านบาท โดยเน้นการนำเสนอ 5 ข้อดังนี้นะครับ คือวิวทะเลสาบส่วนตัวพร้อมระเบียงไม้กว้าง พื้นที่สวนแนวรีสอร์ทพร้อมศาลาพักผ่อน 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะครับ พร้อมห้องแม่บ้านแยกโซน ห้องนั่งเล่นแบบ double volume นะครับ เชื่อมต่อกับสวนและสระว่ายน้ำ และสุดท้ายครับทำเลในโครงการระดับ Super Luxury พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าสคริปต์ 2 นาทีของเราจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับหัวข้อนี้ผมอาจจะลองสลับมาใช้ ChatGPT ให้ดูนะครับ ผมก็นำ prompt มาใส่แล้วก็กด Submit ดูครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ไปด้วยกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ เป็นสคริปต์ home tour ยาว 2 นาทีนะครับ โดยแบ่งแต่ละช่วงเวลาให้เราด้วยว่า เช่น 15 วินาทีแรกให้เปิดด้วยภาพมุมสูงของบ้านและวิวทะเลสาบนะครับ แล้วก็มีเสียงบรรยายแนะนำนะครับ แล้วก็บอกสไตล์ด้วยนะครับ ว่าต้องเป็นเสียงที่soft ๆแล้วก็เรียบหรู โดยพูดว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านหรูสไตล์ Contemporary Japanese สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานกลิ่นอายญี่ปุ่นเข้ากับความโมเดิร์นอย่างลงตัว ราคา 95 ล้านบาท พร้อมวิวทะเลสาบส่วนตัวที่หาไม่ได้ง่าย ๆ แล้วก็แบ่งตามช่วงนาทีต่อไปนะครับว่า 15 วินาทีต่อมาเป็นภาพระเบียงไม้ที่ยื่นออกไปยังทะเลสาบ 15 วินาทีต่อมาเป็นตัดสลับภาพสวนร่มรื่นนะครับศาลาพักผ่อนและเสียงธรรมชาติ แล้วก็มีคำพูดไกด์ให้เราด้วยนะครับ ว่าเป็นพื้นที่สวนสไตล์รีสอร์ทพร้อมศาลาพักผ่อนท่ามกลางแมกไม้ที่ดูแลอย่างพิถีพิถันให้ทุกวันคือวันพักผ่อนของคุณ เป็นคำพูดที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถนำไปเป็นไกด์ในการที่จะคุยกับทีมงานในการตัดต่อหรือถ่ายทำก็ได้ หรือหากเราทำเองเราก็จะมีไกด์ในการที่เราจะลำดับเรื่องราวในการนำเสนอได้ดีขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันครับ ในเรื่องของการสร้างโพสต์สำหรับโซเชียลมีเดียนะครับสำหรับการสร้างโพสต์สำหรับโซเชียลมีเดียตัวอย่างผมอาจจะขอใช้ Instagram นะครับสำหรับการสร้างภาพที่ระบุ เช่นภาพสระว่ายน้ำส่วนตัวของวิลล่าหรู โดยเน้นความรู้สึกผ่อนคลายและเป็นส่วนตัว พร้อมใส่ call to action และ hashtag ที่เกี่ยวข้องกับอสังหา Luxury ในเมืองหรือย่านไหนก็บอกไป ตัวอย่างผมเลยจะขอใช้เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวหรูของวิลล่าหรูนะครับ ใส่ call to action แล้วก็เป็นย่านทองหล่อ ตัวนี้ก็สามารถใช้ ChatGPT หรือ Gemini ได้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะยังขอใช้ ChatGPT ต่อละกันครับ เราก็นำ prompt ที่เราเตรียมไว้มาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Submit แล้วก็รอผลลัพธ์กันสักครู่หนึ่งครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ Your private escape in the heart of ทองหล่อ หลีกหนีความวุ่นวายและปล่อยใจให้ละลายไปกับบรรยากาศสุดพิเศษ ของสระว่ายน้ำส่วนตัว วิลล่าหรูที่ออกแบบมาเพื่อคุณคนเดียว สนใจนัดชมบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทัก inbox ได้เลย แล้วก็มีแฮชแท็กที่แนะนำมาด้วยนะครับ เป็น Luxury Living ทองหล่อวิลล่า Private Pool บางกอก Luxury บ้านหรูทองหล่อ แล้วก็อีกหลายตัวเลยครับ ตรงนี้เราอาจจะไม่ต้องใส่ทุกตัวก็ได้นะครับ แต่ก็เลือกใช้ตัวที่เหมาะสมและคิดว่ามันใช้ได้ก็พอนะ และหัวข้อสุดท้ายสำหรับเรื่องนี้นะครับสำหรับใครที่ทำเว็บไซต์ อาจจะให้ AI ช่วยเขียนบทความหรือบล็อกก็ได้ครับ จากตัวอย่างผมจะขอเขียนว่าช่วยร่างโครงสร้างบทความเรื่อง 5 เหตุผล ที่ควรลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ Luxury ย่านสุขุมวิทตอนปลาย โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นนักลงทุน ตรงนี้เราสามารถใช้ทั้ง ChatGPT หรือ Gemini ก็ได้นะครับ งั้นข้อนี้ผมขออนุญาตสลับกลับมาใช้ Gemini แล้วกันครับ เราก็ใส่ prompt ลงไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดส่งหรือกด Submit ได้เลยครับ ได้คำตอบออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โครงสร้างบทความก็จะมีดังนี้นะครับ บทนำภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ Luxury ในกรุงเทพ และแนวโน้มความสนใจที่เพิ่มขึ้นในย่านสุขุมวิทตอนปลายนะครับ แล้วก็เข้าสู่เนื้อหาหลัก 5 เหตุผลที่ควรลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ Luxury ย่านสุขุมวิทตอนปลายนะครับ ก็จะมีเหตุผลที่ 1 ศักยภาพการเติบโตของมูลค่าทรัพย์สินในอนาคต ผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าที่น่าสนใจ การเชื่อมต่อและโครงข่ายคมนาคมที่สมบูรณ์แบบ ไลฟ์สไตล์และก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน แล้วก็เป็นทำเลยุทธศาสตร์เพื่อการลงทุนระยะยาว และเป็นประตูสู่ EEC ด้วยนะครับ รวมถึงก็ยังมีข้อพิจารณาเพิ่มเติมและบทสรุป ตรงนี้หากเราต้องการให้ทำเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถบอกเขาได้นะครับว่า ช่วยปรับเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เราก็สามารถนำไปเขียนเป็นบล็อกหรือเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำเว็บไซต์ 2 ภาษานะเพราะบางครั้งเราก็ต้องขายชาวต่างชาติด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จริงๆ แล้วตรงนี้เราสามารถใช้ ChatGPT ก็ได้นะครับ ก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างไปบ้าง แต่ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ทั้ง Gemini แล้วก็ ChatGPT เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปกันครับ ต่อมาหัวข้อที่ 3 ครับ คือการสื่อสารแล้วก็การบริหารจัดการลูกค้าครับ เรามาดูเรื่องแรกกันเลยครับ คือการร่างอีเมลตอบกลับ แล้วก็ติดต่อลูกค้า ตัวอย่างเช่น จะเป็นการช่วยร่างอีเมลตอบกลับลูกค้าชาวต่างชาติที่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทรัพย์สินที่เราขายนะครับ โดยเน้นความเป็นมืออาชีพ สุภาพ และให้ข้อมูลครบถ้วนตามที่ลูกค้าขอมา อาจจะเป็นเรื่องของขนาด ราคา จุดเด่น พร้อมเสนอการนัดหมายเข้าชมไปด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นผมก็จะตั้งชื่อขึ้นมานะครับ เป็นชื่อว่า Azure Resident ขนาดคอนโดเนี่ยอยู่ที่ 250 ตารางเมตร ราคา 25 ล้านบาท เพดานสูง 6 เมตร พร้อมกระจกเต็มบานให้แสงธรรมชาติเข้าถึงได้ ห้องครัวสไตล์โมเดิร์นพร้อมอุปกรณ์จากเยอรมันนะครับ และสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่พร้อมจากุซซี่ และแน่นอนครับต้องเสนอการนัดหมายเข้าชม เพื่อเราจะได้คุยกับลูกค้าต่อด้วยครับ ตัวนี้ใช้ ChatGPT หรือ Gemini ก็ได้นะครับ งั้นครั้งนี้ผมจะสลับกลับไปใช้ ChatGPT ดูนะครับ ผมก็เอา prompt ที่เตรียมไว้มาใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ไปด้วยกันครับ อ๋อ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ รวดเร็วทันใจมาก ก็จะเป็นโครงสร้างที่เราสามารถ Copy ไปแล้วก็นำไปปรับหรือไปตรวจสอบอีกทีก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าได้นะครับ จากตัวอย่างก็จะเขียนว่า Dear Customer Name, Thank you very much for your interest in Azure Residence. I'm delighted to provide you with further information regarding this exceptional property นะครับ แล้วก็บอกไปว่า 250 ตารางเมตรนะครับ ราคาเท่านี้บาทตามที่เรากำหนดไว้ เพดานเป็น Double Volume นะครับ แล้วก็ Floor to Ceiling Glass เป็น Glass Panel แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครัวจากเยอรมันนะครับ แล้วก็มี Salt Water Swimming Pool ก็คือสระว่ายน้ำเกลือที่มี Built-in Jacuzzi ด้วย ตรงนี้ก็ให้รายละเอียดครบถ้วนนะครับ พร้อมกับไม่ลืมที่จะนัดหมายว่าหากต้องการเข้าชมแบบส่วนตัวก็นัดเรามาได้เลยนะครับ เราจะได้คุยกับลูกค้าต่อในลำดับถัดไปได้นะครับ หัวข้อต่อมาครับก็คือการช่วยเตรียมคำตอบสำหรับชุดคำถามที่พบบ่อยๆ เราก็สามารถพิมพ์ prompt ได้ว่ารวบรวมคำถามที่ลูกค้ามักถาม เกี่ยวกับบ้านเดี่ยวระดับ Luxury และช่วยร่างคำตอบที่กระชับ ชัดเจน และครอบคลุมให้หน่อย เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันครับ ตัวอย่างนี้ผมอาจจะใช้ ChatGPT แล้วกันครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถนำ prompt มาวางได้เลย แล้วก็กด Submit ได้เลยครับ เราก็ได้เป็นชุดคำถามออกมาแล้วนะครับ ที่มักจะเป็นคำถามที่เรามักจะถูกถามบ่อยๆ เราก็สามารถมาเตรียมนะครับ เป็นชุดคำถามได้เพื่อเราไว้ใช้ตอบเองก็ได้ หรือว่าเราจะมีทีม telesales ช่วยเราในการตอบคำถาม ตรงนี้ก็สามารถนำไปเป็น FAQ ให้ทีมงาน telesales ใช้ตอบคำถามลูกค้าก็ได้นะครับ เช่นบ้านสร้างด้วยวัสดุอะไรมีแบรนด์อะไรบ้าง พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดกี่ตารางเมตร มีห้องอะไรบ้างนะครับ วิวทิวทัศน์บ้านหันไปทางไหน ระบบรักษาความปลอดภัยมีอะไรบ้าง บ้านขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า ค่าส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้าง ที่ดินถือกรรมสิทธิ์แบบไหนต่างชาติเข้าถือครองได้หรือเปล่านะครับ มีบริการหลังการขายหรือเปล่า ถ้าสนใจชมบ้านต้องนัดล่วงหน้าไหม ทำเลสะดวกเรื่องการเดินทางเป็นยังไง อันนี้ก็มักจะเป็นคำถามที่เราเจออยู่บ่อยๆนะครับ เราก็สามารถนำมาทำเป็นชุด FAQ ได้ หัวข้อต่อมาเราจะใช้ Notebook LM ในการช่วยนะครับ ซึ่งถ้าใครอาจจะยังไม่เคยใช้หรือไม่คุ้นชินเท่าไหร่ ก็สามารถไปดูคลิปในช่องได้นะครับ ผมทำคลิปที่ชื่อว่า Notebook LM 101 ไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหัวข้อนี้จะเป็นเรื่องของอะไรครับ หัวข้อต่อมาคือสรุปใจความสำคัญจากการประชุมและการสนทนานะครับ โดยเรื่องนี้ก็คือการช่วยสรุปประเด็นสำคัญจากการพูดคุยกับคุณลูกค้าเมื่อวันที่เกี่ยวกับความต้องการบ้านพักตากอากาศ โดยเน้นความต้องการหลัก 3 ข้อ ต้องระวังเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูลลูกค้าด้วย ตัวนี้จากตัวอย่างก็คือว่าสมมุติเราไปประชุมกับลูกค้ามา โดยอาจจะเป็นลูกค้าชาวต่างชาติก็ได้นะครับ แล้วเราอัดเป็นไฟล์เสียงกลับมา เพราะว่าเราอาจจะฟังไม่ทัน หรือเราห่วงว่ามีรายละเอียดเยอะมากที่เราอาจจะจดหรือสรุปไม่หมด เราเลยต้องการใช้ไฟล์เสียงนั้นที่จะให้ AI ช่วยสรุปออกมา จากไฟล์เสียงที่สนทนาในครั้งที่ผ่านมานะครับ โดยเรื่องนี้ผมจะขอใช้ Notebook LM เป็นตัวช่วยนะครับ เราก็มาที่ Notebook LM นะครับ โดยเข้าใช้ที่ notebooklm.google.com แล้วเราก็กด Create New ได้เลยครับ จากนั้นเราก็มาเลือกไฟล์เสียงที่เราอัดไว้นะครับ ตัวอย่างของผมก็อาจจะเป็นข้อมูลคอนโด Azure Vista ที่เคยคุยกับลูกค้าชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งครับ โดยผมอาจจะพิมพ์ว่าช่วยสรุปประเด็นสำคัญที่ได้เข้าพบลูกค้าท่านนี้ พร้อมรายการสิ่งที่ต้องจัดส่งข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็สามารถพิมพ์แชทไปได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวทาง AI ของ Notebook LM เขาก็จะสรุปออกมาให้เราครับ โอ้ ได้ออกมาแล้วนะครับ สรุปประเด็นสำคัญจากการเข้าพบคุณทอมสัน ลูกค้าชาวต่างชาติ ผู้สนใจคอนโดสมมุตินะครับ Azure Vista Residence คุณทอมสันมองหาคอนโดระดับพรีเมียมในพัทยา เพื่อใช้ในการพักผ่อนหรือลงทุน คุณทอมสันไม่ได้พำนักในไทยถาวรนะครับ โดยอยู่เพียงไม่กี่เดือนต่อปีทำให้ความปลอดภัยเป็นปัจจัยที่สำคัญมากสำหรับเขานะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกและบริการเป็นสิ่งที่เขาสนใจอย่างละเอียด ค่าส่วนกลางก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คุณทอมสันสอบถามถึงนะครับ แล้วก็สรุปเป็นข้อมูลต่างๆ เราก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยครับ และก็ยังรวมถึงรายการสิ่งที่ต้องจัดส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวก ระบบรักษาความปลอดภัย ระบบ smart home และโปรแกรมบริการจัดการทรัพย์สินนะครับ แล้วก็ค่าส่วนกลาง 60 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน ตรงนี้เราก็สามารถนำไปปรับใช้แล้วก็ไปทำ Action Plan ต่างๆ ต่อได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ คือการวิเคราะห์แล้วก็การวางแผนครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถใช้ AI มาช่วยในการวิเคราะห์ตลาดแล้วก็คู่แข่งได้นะครับ จากตัวอย่างผมจะใช้ Notebook LM นะครับในการจัดการรวบรวมข้อมูลรายงานตลาดอสังหา Luxury ไตรมาสล่าสุด แล้วก็สรุปแนวโน้มสำคัญที่ตัวแทนขายควรรู้ หรือวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของประกาศขายต่างๆ อาจจะเป็นของคู่แข่งด้วยก็ได้ครับ เราก็กลับมาที่ Notebook LM เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด Create New ได้เลยครับ แล้วก็ไปที่เมนู Discover Sources นะครับ แล้วก็พิมพ์ prompt ลงไปเลยครับ จากตัวอย่างผมจะพิมพ์ว่าข้อมูลรายงานตลาดอสังหา Luxury ไตรมาสล่าสุดนะครับ แล้วก็ให้ Notebook LM เขาไปช่วยหาสักหน่อยครับ โอเคครับ ก็ได้ออกมา 10 ซอสนะครับ เราก็กด Import ได้เลยครับ จากนั้นผมก็พิมพ์ prompt ไปว่าช่วยสรุปออกมาเป็นแนวโน้มของตลาดอสังหาริมทรัพย์ ในปี 2568 ให้หน่อย แล้วก็ส่งแชทไปได้เลยนะครับ ข้อดีของตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะมีอ้างอิงที่มาที่ชัดเจนนะครับว่ามาจากเว็บไซต์ไหนบ้าง แต่เราไม่ต้องไล่อ่านทั้งหมดเองนะครับ เราก็สามารถที่จะให้ Notebook LM เนี่ยช่วยสรุปออกมาให้ก็ได้ครับ โดยที่เราจะได้ประหยัดเวลาการทำงานลงนะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ ก็จะสรุปมาเป็นหัวข้อใหญ่ๆ หลาย ๆ หัวข้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก็สรุปออกมาเป็นหัวข้อต่างๆ แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมของตลาดและความท้าทายนะครับ ก็คร่าวๆที่อ่านก็จะเห็นว่ายังคงพบกับความท้าทายและความไม่แน่นอนจากปัจจัยรอบด้านนะครับ แต่บริษัทต่างๆ หรือผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ก็หันมาเน้นตลาดในโครงการระดับ Luxury Premium และก็ Ultra Luxury มากขึ้น เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากปัจจัยลบน้อยกว่านะครับ แล้วก็มีปัญหาในการขอสินเชื่อน้อยกว่า ตรงนี้เราก็สามารถนำมาอ่านแล้วก็ศึกษาในภาพรวมแบบเร็วๆ เพื่อนำไปวิเคราะห์ แล้วก็วางแผนการตลาดของบริษัทได้เลยนะครับ หรืออีกตัวอย่างนะครับ ผมจะใช้ Notebook LM ในการระดมความคิดเกี่ยวกับกลยุทธ์การขายนะครับ ช่วยคิดไอเดียกิจกรรมส่งเสริมการขายสำหรับเปิดตัวโครงการคอนโดมิเนียมหรูกลางใจเมือง โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วก็นักธุรกิจ เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่า Notebook LM จะช่วยเราออกมาได้ยังไงบ้างนะ ก็กลับมาที่ Notebook LM เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด Create New แล้วก็เลือกที่ Discover Source นะครับ แล้วก็พิมพ์ prompt ลงไปว่าช่วยคิดไอเดียกิจกรรมส่งเสริมการขายสำหรับเปิดตัวโครงการคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมือง โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายผู้บริหารระดับสูงและนักธุรกิจ แล้วก็ลองดูผลลัพธ์กันครับ โอเคครับ ก็ได้ออกมา 10 เว็บไซต์นะครับ เราก็กด Import ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ในการที่ Notebook LM จะไปดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ มาให้เรานะครับ ถ้ามีอันไหนที่ดึงไม่ได้ก็จะขึ้นสีแดง แล้วก็กด remove source ออกไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด delete โอเค เราอาจจะพิมพ์ prompt ไปว่า ขอไอเดียที่สดใหม่ในการเปิดตัวคอนโดในระดับ Ultra Luxury ที่ดีในปัจจุบันให้หน่อย ผมอาจจะถามทื่อๆตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ ก็แนะนำมาหลายข้อเลยครับ คือการสร้างแบรนด์ที่สื่อถึงความพิเศษเฉพาะตัวและเรื่องราว สร้างประสบการณ์ที่เหนือระดับและปรับให้เข้ากับแต่ละบุคคลนะครับ สร้างพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและช่องทางดิจิทัลอย่างชาญฉลาด และก็นำเสนอบริการและคุณภาพระดับสูงอย่างแท้จริง และก็สร้างสังคมระดับพรีเมียม ตรงนี้ก็มีรายละเอียดต่างๆ มากมาย เพื่อนๆสามารถไล่ดูหรือลองทำแบบที่ผมทำดูก็ได้ครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เพื่อนำมาเป็นไอเดียตั้งต้นก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยนำไปหารือร่วมกับทีมงาน หรือเอเจนซี่ต่างๆ ในการที่จะจัดงานเปิดตัวที่เหมาะสมกับคุณภาพและระดับของทรัพย์ที่เรานำมาขายก็ได้นะครับ ทีนี้ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ มาดูเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้ทุกคนใช้ AI ได้อย่างมือโปรกันนะครับ ข้อแรกคือ prompt ต้องชัดเจนครับ ยิ่งเราให้รายละเอียด AI ชัดเจนเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะยิ่งตรงใจมากขึ้นนะครับ ข้อที่ 2 คือ Human Touch and Refinement AI คือผู้ช่วยนะครับที่ทรงพลัง แต่ความคิดสร้างสรรค์ วิจารณญาณ และความเป็นมนุษย์ของเรายังสำคัญที่สุดเสมอ ควรตรวจสอบและปรับแก้ผลลัพธ์จาก AI ให้เป็นสไตล์ของเราเองครับ แล้วข้อต่อมาคือเรื่องของ personalization โดยเฉพาะตลาด Luxury นะครับ การปรับเนื้อหาให้เข้ากับลูกค้าแต่ละรายนั้นสำคัญมากๆ ใช้ AI เป็นเพียงจุดเริ่มต้นและใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปนะครับ และสุดท้ายครับเรื่องของ Data Privacy ข้อนี้สำคัญมากๆครับ ห้ามใส่ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า หรือข้อมูลที่เป็นความลับทางธุรกิจ เข้าไปใน AI สาธารณะเด็ดขาดนะครับ ควรใช้ด้วยความระมัดระวังและคำนึงถึงความปลอดภัยของข้อมูลเสมอ เห็นไหมครับว่า AI อย่าง Gemini และ ChatGPT สามารถเข้ามาเป็นเครื่องมือช่วยยกระดับการทำงานของเราในฐานะตัวแทนขายอสังหาริมทรัพย์ในระดับ Luxury ได้อย่างแท้จริง ตั้งแต่การสร้างสรรค์คอนเทนต์ การสื่อสาร ไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น อยากให้ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ผมเชื่อว่า AI จะช่วยทุกท่านให้ทำงานได้สนุกขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และประสบความสำเร็จในตลาดได้อย่างแน่นอนครับ และในวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง NewVeerachai ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบรายการดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสรุปหนังสือหรือเทคนิคการใช้งาน AI วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ